มีท่านไหนไหมครับยกมือ อ้าวสวัสดีครับดาวกระจาย
ดาวกระจาย
ใช่ค่ะจากดาวกระจายค่ะ
ว่าไงครับ
คนสวย
ก็ อยากถามว่ารักไหม เหนื่อยนักแล้วพักไหม คือจะเข้าคำถามว่าช่วงที่พี่เบิร์ดทำคอนเสิร์ตเนี่ยพี่เบิร์ดมีเหนื่อยหรือว่ามีท้อบ้างไหมคะเพราะว่าเห็นคอนเสิร์ตเยอะมาก เพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งก่อนก็เพิ่งเร็วๆนี้นี่เอง
ใช่จ้ะ
มีเหนื่อยมีท้อไหมคะพี่เบิร์ดขา
มีพร้อม
สำเนียงท้องถิ่นมากเลยนะ
มีเหนื่อยมีท้อไหม
นิดนึงเอามีเหนื่อยมีท้อไหม
ไปทางเพชรบุรีหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณมากๆเลย จริงๆแล้วพี่เบิร์ดมีเหมือนทุกคนเลยครับพี่เบิร์ดมีเหนื่อยพี่เบิร์ดมีทุกอย่างหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าจะอยู่กับเขานานแค่ไหนเท่านั้นเองเราเหนื่อยเราก็พักแล้วเราก็ตื่นเราก็เล่นต่อเราท้อเราก็ ไม่ถอยเราก็ไปเรื่อยๆเราท้อเราเอามาทาเราเป็น
ท้ออะไรพี่
ทาถู
ยาหมองอ๋อ
ไง เราไม่ท้อ
จะได้หายปวด
เรามีท้อเอาไว้ทา ขอบคุณนะครับดาวกระจายครับขอบคุณ
โอ้
ขอบคุณ
นี่
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แม่
หาแฟนสิคะพี่เบิร์ดขา
จ๋า
แต่ร้องเพลงเพราะมากเลยนะครับ
ใช่ต้องบอกนิดแล้ว พอไม่นิดนะ ช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนระวังดำด้วย
พี่เบิร์ดหมายถึงระวังดำไปกว่านี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกสักคนอีกสักคนอีกสักคน
เชิญครับ
นี่น้องวุ้นน้องวุ้นน้องวุ้น Very TV ว่าไงจ๊ะ
ค่ะ ค่ะอยากถามพี่เบิร์ดนะคะว่าเพลงก็
ครับ
too much คอนเสิร์ตก็ too much พี่เบิร์ดมีอะไรที่ too much บ้างคะ
อ๋อ มากมายเนี่ยพี่มากมาย มีอะไรบ้างพี่
มัน มากมายน้อง มันบอกวันนี้ไม่จบหรอกครับพี่เบิร์ดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากแต่ว่าพี่เบิร์ดคงไม่ใช่เจ้าของคำตอบแน่ๆเจ้าของคำตอบคือทุกคน
ครับ
ที่มองพี่เบิร์ดมาว่าพี่เบิร์ดเนี่ยมัน too much ขนาดไหน so much ขนาดไหน very much ขนาดไหนไม่งั้นเราไม่มีวันนี้แน่ๆ
นี่
เรารัก กัน
too much ไหมครับคนนี้ so much เปล่า very much เปล่า สุดยอด
I love you Nice to meet you ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ รักพี่เบิร์ดนะครับอยากเจอพี่เบิร์ดอีกครั้งหนึ่งนี่20 21 สิงหาคมนี้นะครับไปดูกันว่าพี่เบิร์ดเนี่ย
ครับ ครับ
too much so much very much กันขนาดไหนนะครับ
ครับผม
ในคอนเสิร์ตนี้ครับอาสาสนุก ENCORE Plus too much so much very much
Much so much very much right now
20 21 สิงหาคมนี้นะครับ
12 13
บัตรราคา 500 800 1,000 2,000 2,500 3,000 บาทแล้วก็ 5,000 บาท VIP
5,050 บาท
50 <laughs> เป็นค่ารถที่เดินทางจากบ้านไปอะ <laughs> นะครับก็จองบัตรกันได้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
ครับ
ขอย้ำอีกทีบัตรวันที่ 20 หมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบัตรวันที่ 21 กว่า 50% แล้วจำหน่ายไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบไปจองบัตรกันนะครับคอนเสิร์ตมีขึ้น 19 นาฬิกาณ Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองครับสุดท้ายท้ายสุดครับฝากเลยครับสุดท้ายในวันนี้กับงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตอาสาสนุก ENCORE Plus Too Much So Much Very Much กับทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ครับพี่เบิร์ดครับเชิญครับ
ทุกคนที่มากันในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆและทุกคนที่กำลังดูอยู่ด้วยนะครับทางบ้านทุกท่านเลยนะครับเบิร์ดทีมงานขอบคุณมากๆที่ให้ความไว้ใจเรารักเราจนถึงวันนี้แล้วยังมี plus อีกพวกเราก็จะ plus ความสุขเราจะบวกความสุขไปให้ทุกคนยังไม่มีที่สิ้นสุดขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอเสียงดังที่สุดให้กับพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไต
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย เอาละครับ พี่เบิร์ดยังไม่ไปไหนครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมเราจะขออนุญาตนะครับในการเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวเราขอเคลียร์เวทีนิดนึงก่อนนะครับ เราจะเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มาร่วมทำให้พวกเราเนี่ยนะฮะได้ too much so much very much กันนะครับไปร่วมอาสาสนุกกันนะครับขึ้นมอบช่อดอกไม้แล้วก็ถ่ายภาพนะครับกับพี่เบิร์ดนะครับบนเวทีนะฮะเดี๋ยวขอเชิญพี่เบิร์ดบนเวทีตรงกลางเลยนะครับ ท่านแรกครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณพิตราพรบุญยรัตพันธ์ครับ ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ มอบช่อดอกไม้นะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ สีชมพูสวยงามมากนะครับจากเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ <laughs> ผู้ที่ทำให้พวกเราเนี่ยนะฮะได้มาอาสาสนุกกันได้มา too much กันในวันนี้นะครับ กับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับอาสาสนุก ENCORE Plus Too Much So Much Very Much นะครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับเรียนเชิญนะครับคุณชาลอตโทนวนิกครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ วู้ฮู้ เอาละครับขอบพระคุณครับและขอเรียนเชิญคุณบุษบาดาวเรืองนะครับพี่เล็กของเราครับ เรียนเชิญนะครับผู้บริหารทั้งสองท่านถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะครับแล้วก็พี่เล็กนะครับท่านประธานกรรมการบริหารร่วมนะครับบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชนนะครับ แน่ทีมงานเขาขอ request มา ให้ผู้บริหารนะครับพี่เบิร์ดแล้วก็พี่เล็กนะครับทำท่า too much ทำสามท่าเลยนะพี่เอาท่า too much ก่อนtoo much นี่ครับท่าแรกครับนี่ครับนี่ครับ แบบพี่เบิร์ดเลยครับ แล้วก็ so much นี่ แล้วก็ very much โอ้โหขอเสียงปรบมือกับผู้บริหารของเราหน่อยนะครับ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ <laughs> ผู้จาเราบอกขอเต้นด้วยนี่เพลงกำลังเปิดอยู่ครับ <laughs> เชิญเลยนะฮะ โอเคครับวันนี้นะครับผมวีเจเอกหมดหน้าที่ลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวยังไงนะครับขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับได้สัมภาษณ์พี่เบิร์ดกันต่อกันแล้วกันแล้วเจอกันนะครับในวันที่ 20 แล้วก็ 21 สิงหาคมนี้นะครับวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนกับ ENCORE Plus Too Much So Much Very Much นะครับ โอเคถ่ายรูปกันนะฮะ โอเคครับ พวกเราทุกคนพร้อมยัง พร้อมยัง เดี๋ยวเรามามันกันต่ออีกทีเอาป่ะ โอเคเปล่า โอเคนะส่วนวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับไปกันเลยกับ Too Much So Much Very Much จากพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์
มาเลย
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว
ขึ้นมาวันนี้เลยน้องมาเลย
โว้โว้
เอ้ย
จบมานานจะเคยรักใคร เจอมาจากไปฉันเคยกลัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก่อนหลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู กะลองคบแกเซ็งใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉัน
มาเลยเข้ามาเลย
รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระจาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา
มา เอาเสียงมาเลยแล้ว
แล้วเจอกันนะครับ โอ้โอ้โอ้ เบื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่เต้นรัว จะสิ่งสมๆก็ดูสวยแม้เมฆหมอกมัว โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู กะลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
Yeah too much so much very much อยู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัด
แรกๆก็ดูงันๆพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม
love scene นางเอกเขาหลับวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสัมผัส
Action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลักบางจากอยู่มาทั้งชีวิตทำไมสุขุมนิดก็จะไปอยู่วัดอะ
ผิดหวังยังกลับมารอ
โซลองลองลองน้อยใจใช่ไหมเข็ดแล้วรักสีชมพู
ไม่จำครับกูว่า love you too much
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหนถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
แล้วเจอกันนะ Hey hey โอ้ยเปียกไปหมดแล้วครับคุณผู้ชม
I hate to lie แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
แล้วเจอกันครับ
ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งกับพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย และขอขอบคุณนะครับทีม Too Much So Much Very Much ทุกคนครับ ขอบคุณครับเอาละครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนที่ต้องการจะสัมภาษณ์พี่เบิร์ดนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับแป๊บหนึ่งบริเวณล็อบบี้นี้แหละนะฮะเดี๋ยวทีมงานนะครับผมก็จะนะฮะให้ได้สัมภาษณ์กันนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับที่เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวกันในวันนี้นะฮะทางพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติแล้วก็เหล่าแฟนคลับทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับผมและอย่าลืมอีกครั้งหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ20 แล้วก็ 21 สิงหาคมนี้นะครับ กับคอนเสิร์ตอาสาสนุก ENCORE Plus Too Much So Much Very Much นะครับ เราไปร่วมมันไปร่วมสนุกกันนะครับ ในคอนเสิร์ตครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งจากพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ทุกท่านได้ตามอัธยาศัยพี่ๆสื่อมวลชนรอสัมภาษณ์พี่เบิร์ดบริเวณนี้เลยละกัน ส่วนผมหมดหน้าที่ลงแล้วนะครับ ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ